สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman กับรายการติดตามหุ้นลุ้นไปต่อประจำวันพุธที่ 29 เดือน 9 2021 นะครับ เจอกันแบบนี้หลังตลาดปิดนะครับ ประมาณ 5 โมงครึ่งถึง 6 โมงนะครับ จะเป็นคลิปส่งให้เพื่อนๆ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆด้วยนะครับ จะได้ทำต่อไปเรื่อยๆครับผม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube isalaryman ด้วยนะครับ ISALARYMAN isalaryman นะครับ กดติดตามแล้วถ้าอยากจะสนับสนุนช่องรับคอนเทนต์พิเศษก็สามารถกดสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับผม วันนี้เรามาดูหุ้นกันฮะ หุ้นติดตามแต่ละตัวและหุ้นเด่นๆมีตัวไหนบ้างกับตลาดนะ ตอนเช้าทำท่าจะแย่นะครับ แล้วก็ตีตื้นกลับขึ้นมาได้ แล้วมาปิดที่ 1616 อีกแล้วนะครับอ่ะไปดูตัวแรกกันคงหนีไม่พ้นครับ ขอ follow up ต่อครับ KBank เป็นอย่างไรบ้างป้าดโอเคนะครับ โอเคอยู่นะ เนี่ยฮะ ช่วงบ่ายก็กลับมาฟื้นได้นะครับ โอ้โห ก็ลุ้นต่อครับ รออะไรฮะ <laughs> ลุ้นต่อไปที่ไฮเดิมฮะ 140 นะครับ อาจจะดูแผ่วๆบ้างนะ ก็จังหวะแบบนี้ครับ ถ้าแผ่วๆก็ลุ้นจังหวะ best case ไปต่อ worst case ก็อาจจะย่อจะพักแล้วมันลำเลียงอยู่แถว 134.5 ก็ได้นะครับ แล้วก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก็ขึ้นมาโอเคอะนะครับ ไม่ใช่ลงไปเลยครับ ก็ได้อยู่ ตัวถัดไปครับ True ครับ True นี้ขอ follow up อีกทีครับ หลังจาก พีคมากนะครับ ไปถึง 4.16 นะครับ แล้วแท่งแดงเนี่ยตบมาก็กล่าวว่า เฮ้ยร่วงแน่เลย ไม่ครับ ไม่ครับ บ่ายครับ กลับไปยืนได้ที่ 4 บาทนะแถว 4 บาทเหมือนเดิม รอบนี้ <laughs> มาแบบว่ามั่นคงมากนะครับ ไม่ร่วงง่ายๆนะครับ ไต่ระดับไต่ระดับ อยู่บนเส้น EMA 15 บน Time Frame 60นะตอนนี้ก็ยืนแถวแถว 3.984 บาทให้ได้ step best case คือไงครับ ขึ้นต่อสิครับ high เดิม แต่ถ้าไม่ไหวร่วงลงมาก็ 3.94 ดูซิไหวไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นไส้ๆอย่างเงี้ยฮะ ก็อาจจะมีหย่อนๆมาบ้างนะครับ ถ้าลึกหน่อยก็นี่นะ หล่นตุบมา 3.72 เลยนะครับสำหรับ True นะครับ ก็แนวแบบนี้ก็น่าลุ้นไปต่อได้อะนะครับ ถัดไปครับมาดู IRPC บ้างนะครับ รู้สึกว่าจะดูแต่ IRCP อ่ะดูด้วย IRPC ชื่อจำ <laughs> ชื่อใกล้เคียงกันมากเนี่ยสวยนะครับเนี่ยฮะ step มาแบบนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดูสิฮะภาพใหญ่เป็นแบบนี้ครับ มาถึง 4.18 แล้วนะครับ ถึงเป้าหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเป้าถัดไปคือทะลุให้ได้ครับนี่ฮะ 424 แล้วก็ 432 อย่างเงี้ยเนี่ยรออยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับต้องทะลุขึ้นไปให้ได้เพื่อไปต่อ ถ้าไปไม่ไหวลงมาพักก็แนวนี้ครับ 408 พักให้อยู่แล้วงัดกลับนะครับ หรือลึกหน่อยก็ 404 อยู่โซนนี้ยังพอไหวยังพอลุ้นได้นะครับ อย่าหลุดไปกว่านี้นะ อย่าหลุด 4 บาทอีกนะครับสำหรับ IRPC นะครับ ถัดไปครับขอมาติดตามเรือบ้างครับ น้ำท่วมเรือล่ม PSL ครับ มีสัญญาณอะไรไหมนะครับ ก็มีกระตุกกระตุกขึ้นมานะฮะกระตุกกระตุกแล้วก็ฮะ ยังไม่เฮ้ยแต่ก็ไม่ได้ว่า เด้งตรงนี้ก็ไม่ได้ลงไปนะครับ นิ่งๆพักๆนะครับ มาเกาะ20 บาทให้เห็นนะครับ คือเอามาให้ดูเนี่ยคือรู้สึกว่าเฮ้ย อ่ะขึ้นไป 20.6 ก็จริงฮะ ลงมาแต่ก็ นี่มีหลุด 20 แต่ก็กลับขึ้นไป ตั้งท่าฮะตั้งท่าฮะเดี๋ยว follow up ต่อสำหรับ PSL นะครับ ถ้าค่อยๆขึ้นมาเนี่ยเริ่มดูดีแต่ก็ต้อง เช็คอีกทีนึงแถวๆเนี่ยครับ 20.6 จะทะลุได้ไหมนะครับ อ่ะมาดูตัวถัดไปครับ เอามายกแก๊งเลยเนาะนะฮะRCL พิมพ์ผิด RCL มาไหม ก็นิ่งๆอยู่เหมือนกันสะเด็ดน้ำอยู่เหมือนกันนะครับ ช็อตตรงนี้ครับ ช็อตตรงนี้ครับ low 47.25 นะครับ นิ่งๆ แล้วกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้น บริเวณแถวนี้แหละ แถวนี้แหละ 49.5 49 บาทเนี่ยต้องดันต่อ และสวยๆฮะ ต้องเห็น 50 บาท ต้องเห็น 50 บาท เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าแถวนี้ครับ อาจจะนะเด้งแล้วลงก็ได้นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะ ขอแรงเยอะๆฮะ เพื่อดันขึ้นไปแล้วก็ MACD ฮะวกกลับขึ้นมา ก็จะเริ่มค่อยๆกลับมา ต้องใช้คำว่าค่อยๆกลับมาดูดีนะฮะ ถ้าดูดีเลยเนี่ยคือการกลับตัวขึ้นไปยกโลยกไฮขึ้นไป เหนือ 50.75 ผมว่าน่าจะโอเคกว่านะครับ อันนี้คือเพิ่งตั้งต้นนะตั้งไข่นะฮะ เอามาให้ดูก่อน TTA ช็อตนี้ครับทำท่าเหมือนจะได้เนาะเหมือนจะกลับตัวไม่ไหวร่วงลงมาตามเพื่อนๆครับ นี่แล้วก็ไปทำ low ต่ำสุดที่เท่าไหร่ครับ ปึ๊บ โอ้ย 12.7 เลยนะครับชำเลืองอดีตครับโอ้ยอดเดิมนี่ก็อุ้ย มีความลึกอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแนวนี้ครับยัง ก็ถือว่าตั้งหลักได้ครับไม่ได้ทำโลต่ำกว่าเดิมแต่ค่อยๆยกค่อยๆยกนะครับเนี่ย ก็ลุ้นให้เบรกแนว 13.4 ให้ได้อะ 13.3 13.4 ขึ้นไปครับขึ้นไปแล้วก็มาทดสอบอีกด่าน 13.8 นะสำหรับ TTA นะครับแต่โดยรวมภาพรวมนี้คือยังลงอยู่นะครับตอนนี้เรามาลุ้นว่ามันนิ่งหรือยังและมันเริ่มตั้งหลักหรือยังนะครับตัวถัดไปนะครับ มาดู ก่อสร้างบ้างเอาสักตัวหนึ่งอาจจะเต็ก ว้าว ว้าวว้าวว้าว <laughs> วันนี้เลยเหรอ นี่นะฮะ นี่อะครับ เมื่อวาน ของเมื่อวานนี้ก็ยังได้อยู่ฮะพัก เช้านี้ครับไปเลยครับแท่งเขียวแล้วก็เบรก 13.7 ได้เลยอ่ะ ป๊าด นะ สวยเลยนะครับสวยเลยแล้วก็ยืนเหนือ 13.7 ไป 14 ลงมาย่อมาพักได้ไม่ได้ครับเอาแนวเนี่ยละกันแนวเนี่ยแหละ 13.7 พักแล้วไปต่อนะครับหรือจะลึกมา 13.5 ก็ยังพออรุ่มอร่วยนะแล้วก็เด้งขึ้นไปต่อภารกิจถัดไปเท่าไหร่ครับ STEC เนี่ยเลยนะ นี่เลยนะข้างบนนี้เลยนะช็อตพวกนี้เลยนะฮะเนี่ย ขึ้นมาแนวนี้ฮะ 14.8 นะครับสำหรับ STEC นะครับดูดีนะครับสำหรับก่อสร้างตัวนี้เดี๋ยวตัวอื่นไปดูในรายการคุยหุ้นก่อนนอนแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้เลือกตัวเด่นๆขึ้นก่อน SCGP เอามาให้ดูว่า แนวประมาณว่า โลต่ำสุดชั้นอย่างมาแล้วนะคือ59เอา60 บาทนะครับโลต่ำสุดอย่างไว้ว่า60 บาท และจะพยายามฮะจะพยายามขึ้นอยู่นะฮะช็อตนี้สำคัญถ้าสามารถ เบรกแนว 61.75 ได้เนี่ยครับขึ้นมาได้ ก็เริ่มค่อยๆตั้งหลักดูดีนะครับแต่ถ้าเกิดช็อตนี้ครับนะฮะขึ้นมาแล้วไม่ผ่านโดน E เนี่ย EMA 15 กด แล้วลงไปใหม่นี่โอ้ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับถ้าลงมานี่เดี๋ยวว่ากันอีกทีเพราะว่าต้องหาโลต่ำที่สุดให้เจอก่อนนะครับอันเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ยกขึ้นไปอะสวยนะสวยแล้วก็ไปยืน63 บาทให้ได้นี่เริ่มโอเคนะครับ ถัดไปครับ C-Fresh ยังคงติดตามต่อเนื่องนะครับติดตามทุกรายการเลย <laughs> ของ iSalaryman นะติดตามทุกรายการของ isalaryman คือตั้งแต่ช็อตนี้นะฮะ แล้วไปครับไปแล้วพักโซนนี้ครับ 3.44 นะครับ แถวๆนี้ปุ๊บแล้ววันนี้ก็ยังไปต่อนะฮะ ประเด็นของ C-Fresh คืออะไรแนว 3.7 3.66 นี่สำคัญมากนะครับพยายามจะขึ้นไปให้ได้นะครับพยายามจะขึ้นให้ได้ก็ลุ้นครับถ้าทะลุ 3.7 ได้นี้โหแจ่มนะเบรกไปอีก เล่นโซนใหม่เลยนะครับซึ่ง CFRESH นี่ต้อง อดีตนี่นะฮะโอ้โหอันนี้ time frame 60 ต้องไปดู day ละถอยไกลมาเลยนะครับเนี่ยฮะ ยังมีข้างบนอยู่ตั้งเยอะนะครับเพราะฉะนั้น CFRESH ตอนนี้ฮะกลับขึ้นมาแล้ว sideway ภาพใหญ่อยู่ตรงแถวนี้โซนนี้นะครับและกำลังจะทะลุขึ้นไปนะฮะการทะลุขึ้นไปก็ ไม่รู้ว่าแรงพอไหมไม่พออาจจะย่อมาพักก่อนนะครับอันนี้แท่งเขียวยาวอันนี้แท่งเขียวที่2ยังไปฮะเดี๋ยวดูอีกวันหนึ่งครับจะเป็นแท่งเขียวทะลุต่อไหมสำหรับ CFRESH นะครับ ถัดไปครับ CFRESH แล้วก็มาดูคูต่อครับ คูเลยฮะ คูเลยฮะ อันนี้ก็เป็นหุ้นติดตามนะครับเนี่ยครับชนไม่ผ่านถอยมาโหลึกมากลึกมากชนไม่ผ่านถอยมาแต่ step ตรงนี้ดีอย่างที่บอกนี่ครับ low ยกสูงขึ้น high ยกสูงไหมตรงนี้ แต่ตรงนี้ฮะพยายามจะให้ผ่านแล้วก็นิ่งๆวันนี้นิ่งๆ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 ท้ายสุดสุดท้ายครับ ท้ายชั่วโมงครับเอาเลยครับจัดเลยครับปิดที่ทำ high 1.19 นะแล้วมาปิด 1.18 ก็ ลุ้นไปต่อสำหรับคูนะฮะ ยอดเนี้ย 1.35 ท่านได้แต่ใดมาวะ อย่างสูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว 1.21 ล่ะ เอามาจากไหนวะ 1.21 พอมาจากไหนเนี่ย <laughs> นั่นสิเส้นนี้เอามาจากไหนแนวนี้เหรอโอ้ไม่เป็นไรเอายกเลิกไปนะครับอาจจะตีแล้วโดนอ๋อน่าจะแท่งแดงนี้ครับ เนี่ยครับมันจะมีติ่งติ่งหนึ่งอยู่อ๋อติ่งแรกก่อนโอเค ลืมละนะครับก็ 1.22 กับ 1.35 นั่นคือภารกิจระหว่างทางมีย่อมีพักได้นะครับหรือจะมีเทลงมาขึ้นสุดลงสุดได้เช่นกันสำหรับครูนะนี่ครับขึ้นสุดลงสุดลึกเลยก็ได้นะขึ้นสุดลงสุด ขึ้นสุดลงค่อยๆขึ้นสุดแล้วค่อยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ 1.05 ก็ลงมาได้เช่นกันนะครับก็ระมัดระวังด้วยนะครับพยายามอย่าไปจั่วยอด นะครับ ถัดไป EE ฮะ EE เหมือนจะ นะครับ มาฮะ <laughs> เหมือนจะมาครับ ขออนุญาตเอาเส้น โอ้แต่เส้นไม่เยอะละนะครับนี่ครับประเด็น EE ครับ time frame 60 นะครับเนี่ยครับนิ่งๆหลังจากร่วงลงมา ตั้งแต่23นะครับ27 28นิ่งๆพยายามมีกระตุกรอบนึง นะครับอันนี้นี่กระตุกรอบนี้กระตุกเงียบ วันนี้มีกระตุกตอนเช้าครับกระตุกเงียบนิ่งสนิท มาตื่นบ่ายสามมาตื่นบ่ายสามโวลุ่มมานะครับอันนี้ MACD ไม่มาด้วยนะแต่นี่แท่งเขียวนี้ฮะให้รู้สึกไฟมาส่องฉันหน่อยไฟมาส่องฉันหน่อยมาปิดที่ 1.79 เลยนะ แท่งเดียวเลยนะเห็นชัดๆอย่างนี้ให้ไฟส่องก็ EE เดี๋ยวติดตามให้ต่อนะครับว่าประเด็นของ EE คืออะไรครับจะเบรกขึ้นเหนือ 1.80 ได้ไหมก็คือเล่นโซนนี้ก็คือถือว่าสวยนะถ้าเกิดกลับขึ้นมาหรือย่อหรือพักนะครับย่อหรือพักแต่ก็ไม่ได้เสียทรงเป็นแบบนี้ก็สวยนะครับแต่ถ้าขึ้นสุดแล้วลงสุดมาปิดจบที่ 1.69 อันนี้ก็ ค่อยว่ากันนะครับอาจจะแค่ละเมอฮะแล้วก็คงรอเวลาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวติดตามต่อนะสำหรับ EE แต่ทรงนี้อย่างน้อยก็บอกแล้วแหละว่า ไม่ได้หลับแล้วนะครับไม่นิ่งแล้วนะฮะ ตัวถัดไปครับ CPI ครับ CPI วันนี้ก็แรงดีนะครับหลังจากที่ตรงนี้ครับ ช็อตตรงนี้ นี่ครับ ทรงแบบนี้ครับที่เราต้องการเนี่ยครับ รอบนี้ไม่ผ่าน นะครับพักแล้วถอยแต่ก็ EMA 15 ยังEMA 50อ่ะยังเนี่ยยังไม่แตะแล้วก็เริ่มยกกลับเนี่ยสวยแล้วนะครับขึ้นมาตรงเนี้ยสวยแล้วก็นี่อุ้ยเสียวเสียวเสียวแท่งนี้เสียวแต่ก็กลับไปได้นะเช้านี้ครับเช้านี้โอเคเลยนะครับเนี่ยครับแท่งนี้พิสูจน์ว่าเฮ้ยพร้อมไปต่อแล้วก็ไปเลยเว้ยทะลุ 4.94 เลยเว้ย 5.2 เลยอ้าวหายเลยใช่ไหม หายเลยหายจนหายไปเลยนะครับสวยงามครับ นะครับและถ้าให้ดีฮะแรงๆฮะแรงๆไปเยอะๆอย่ารีบแผ่วนะครับไป นะครับ เดี๋ยวย่อเดี๋ยวพักค่อยหาเหลี่ยมอีกทีแถวๆนี้ฮะถ้าย่อพักก็ 5.04 หรือก็แนว 494 นะครับก็ลุ้นไปต่อฮะสำหรับ CPI ตัวถัดไป VPO นี่ก็ comeback อีกตัวหนึ่งนะครับหลังจากหลุด EMA 89 แล้วก็ ที่คุยกันไว้ฮะมีนิ่งๆนะครับนี่ครับมีนิ่งๆแล้วก็ นี่ ชนแถวนี้กลายเป็น นี่แหละครับที่บอกการเด้งเด้งแล้วกลับตัวขึ้นต้องส่งแบบนี้ฮะเด้งแล้วกลับนะไม่ใช่เด้งแล้วลงนะไม่ใช่เด้งแล้วลงแต่นี้เด้ง มา 2.02 ลงมาพัก 1.97 แล้วปี๊ดขึ้นมานะครับ เพราะมีอีแท่งเนี้ยแท่งนี้บอกว่าฉันจะไป 2.1 เนี่ยมีจองไว้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นวันนี้ก็ไต่ step ไปเลยฮะไต่ step แท่งนี้เกือบจะจบแล้วนะครับแต่ไปต่อครับปิดที่ 2.16 ก็เรียกว่า comeback กลับมานะฮะยืน 2.1 ได้ก็อยู่โซนนี้ นะครับก็อุ้ย ปึ๊บเอาออกไปก็อยู่โซนนี้เพราะฉะนั้นโซนถัดไปนี่ครับทะลุ 2.2 นะครับ ยืมข้างล่างได้ไหมยืมข้างล่างเลยกัน นะครับ 2.2 ครับ ชนถ้าชนไม่ผ่านก็อาจจะจบเท่านี้นะครับเดี๋ยวติดตามต่อสำหรับ VPO นี่ครับถ้าเด้งแล้วลงก็โอ้ย นะ ค่อยว่ากันก็อาจจะออกข้างนิดนึงนะครับแต่ถ้าไปแล้วทะลุ 2.2 2.28 โอ้สวยๆนะครับก็กลับมาเกมเดิมละสำหรับ VPO นะครับ MACD เดี๋ยวตามมานะครับถัดไปนะครับ Richie ครับ Richie ก็เป็นทรงนี่ครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยชอบนะฮะลงมาแต่ยังไม่ใช่ซื้อนะเริ่มมาซื้อจังหวะพวกนี้ครับแล้ว เปิดกระโดดขึ้นไปเลยเว้ยนะแล้วลงมาแตะเด้งแล้วไปต่อโอ้โห สปริงดีเหลือเกิน นะครับอ่ะจั่วไฮนี่ไว้พอดีเป๊ะเวอร์นะครับมาปิดที่ 1.55 ครับเพราะฉะนั้น Richie เอาไงต่ออุ้ยอันนี้ปูดเยอะแต่อันนี้เดี๋ยวสิใจเย็น แรงยังตามไม่ทันฮะนี่ฮะตรงนี้ดูโอ้ยเท่ากันละระวังนะถ้าพรุ่งนี้พุ่งแล้วตรงนี้แค่ น้อยลูกน้อยๆก็ระมัดระวังฮะแรงไปหน่อยเดี๋ยวตามกันไม่ทัน แต่ภาพรวม Richie นี่มาเต็มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องลุ้นต่อครับว่า 1.55 จะ ผ่านไหมถ้าไม่ผ่านลงมา 1.47 1.41 หรือขึ้นสุดลงสุดลงมาได้ที่ 1.37 นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกันต่อ ตัวถัดไปครับทิปครับ TIPH ทิปนี่หลังจากที่ ปี๊ดขึ้นมาฮะพักแล้วปี๊ดต่อปี๊ดต่อ แล้วก็ล่วงปืดลงมาฮะ ล่วงลงมาเลยนะครับ มาอยู่แนวนี้ครับเท่าไหร่ครับ 39.5 พักตัวอยู่นะครับแล้ววันนี้29ครับเด้งขึ้นไปเลยว่ะ เด้งขึ้นไปเลยฮะเนี่ยครับโห เพราะฉะนั้น step ถัดไปครับบททดสอบคือทะลุ43 43 43 43.25 หรือ43เนี่ยได้หมดนะครับเนี่ยฮะ นี่ แถวนี้ครับกลับมาโซนนี้นะ ขึ้นเนี่ยครับโค้งโหเสียงสวยตรงนี้นะครับ ลุ้นไปต่อนะครับสำหรับ TIPH ตัวถัดไปครับ SKN SKN หลังจากที่แนวตรงนี้ครับไม่ผ่านไม่ผ่านไม่ถึงลงลงลงเริ่มกลับขึ้นมา ถึงชนไม่ผ่าน ชนไม่ผ่านช่างมัน เปิดแกบกระโดดไปเลยไปข้างบนเลยฮะ 8.5 เปรี้ยวมากนะชอบชอบชอบ <laughs> ไม่ผ่านนิดอ๋อเขามีชนแตะนิดนึงก่อนนะครับโอ้ปิด4 โมงอ๋ออีกวันหนึ่งไปเลยฮะปึ้งแล้วก็จากแนวต้านเป็นแนวรับพักแล้วนี่โหดตรงนี้โหดนิดนึงอันนี้ขอคอมเมนต์นิดนึงฮะ <laughs> โหดนิดนึงแต่ลงมาแตะอยู่ในรันเวย์อยู่นะ EMA 89 และโยกกลับขึ้นไปครับ8.4 แล้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างนี้โอเคนะครับด่านถัดไป 8.55 ทะลุให้ได้ครับ ทะลุให้ได้ก็ว้าวๆไป9 บาทเลยเนาะ นะครับสำหรับ SKN นะครับ ชนถ้าชนรอบนี้ถ้าชนแล้วไม่ผ่านก็ แนวเดิมอ่ะ 8.05 8 บาท 7.95 เนี่ยแนวนี้รันเวย์ก็อยู่ที่เขาจะ landing แล้วเด้งไหมนะครับถัดไปครับ TCC TCC ไปต่อเว้ยนะ ตรงนี้ชนตื้อๆไม่ผ่านครับ ชั่วโมงท้ายฮะบ่าย 3นะครับไปต่อนะฮะ 1.77 ก็เหมือนเดิมครับไปเหอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยวาง stop ต่อนะครับก็นี่ขึ้นสวยๆฮะไปพร้อมเพรียงกันนะครับสำหรับ TCC ต่อไป UVAN นี่ก็โอเคครับ sideway เนาะปึ๊บเอาล่วงกลับขึ้นมาได้ peak สุดที่ 8.55 แล้วก็ร่วงลงมาครับ นี่อยู่กรอบตรงนี้เลยและนี่ครับสวยครับ ไปละก็เป้าเดิมครับ 8.4 ขออนุญาต adjust ปรับขึ้นเลยแล้วกันนะครับ 8.55 นะก็เดินทางไปถ้าไม่ไหวลงมาพักก็อยู่โซนนี้ครับ อย่าพยายามหลุด 7.7 7.7 ให้เต็มที่นะครับลงมาแล้วเด้งเด้งแล้วไปต่อเนาะสำหรับ UVAN นะครับ MACD มาตรงนี้สวยนะครับ B Bubic นี่ครับ โอเคนะครับเนี่ยครับหลังจากร่วงลงมานะครับ สามารถยกโลขึ้นยกโลขึ้นและเบรกตัวเองได้แนว31 บาทโอเค สวยครับใกล้มาถึงปัจจุบันละนี่ครับปัจจุบันของวันแรกอะ <laughs> นะครับของแท่งแรกที่เปิดตลาดเข้ามานะครับ ไต่ระดับขึ้นมาสวยครับมาที่33แล้วเนาะ ก็ย่อแล้วพักได้ไหมได้ครับลงมาได้ถึง 31.25 แล้วก็ย่อแล้วเด้งต่อได้ไปเรื่อยๆครับดันไปทะลุ34 บาทให้ได้ครับ อีกตัวนึงนะครับ SGF SGF ทรงนี้ เป็นไงครับ อันนี้ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ลง จังหวะลงตรงนี้ฮะต้องปล่อยครับต้องปล่อยเด้งแล้วลงแต่จังหวะตรงนี้เริ่มดีตรงที่ว่าสามารถเคลียร์ตัวเองเหนือเส้น EMA ทั้งปวงฮะ <laughs> และที่สำคัญคือเนี่ยครับ เบรกขึ้นมาครับเนี่ยครับเบรกขึ้นมาเดี๋ยว EMA ก็มา support เป้าหมายคือเท่าไหร่ 1.34 นะครับเนี่ยฮะ นะสำหรับ SGF นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับแต่ละตัวก็รีวิวคร่าวๆสั้นๆนะครับเพื่อนๆก็ลองดูแล้วเอาไปทำการบ้านกันต่อนะครับก็เลือกหุ้นเด่นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆและอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube iSalaryman ให้ด้วยนะครับจะได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ไลฟ์แบบนี้ไปทั้งกลางวัน ตอนเย็นนะครับเป็นคลิปติดตามหุ้นลุ้นไปต่อแล้วตอนกลางคืนคุยหุ้นก่อนนอนฮะ ดูกราฟกันไปเรื่อยๆเป้าหมายคือคุณต้องดูกราฟให้เป็นโอเคครับขอบคุณครับ